อีกสามร้อยเมตรคงอยู่ทางซ้ายเข้าทางด่วน คงอยู่ทางซ้ายเข้าทางด่วน มีด่านเก็บเงินแล้วใกล้ เบี่ยงซ้ายไปยังถนนพระรามที่สามแล้วทางตรงเข้าทางด่วน ทางตรงเข้าทางด่วน คงอยู่ทางซ้ายเข้าทางด่วนแล้วใกล้จุดหมาย อีกสามร้อยเมตรใกล้จุดหมาย อีกหนึ่งกิโลเมตรคงอยู่ทางซ้ายเข้าทางแยก